คิปสองมหาสมัยสวดต่อชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเตเตติมัตัวชัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาาวิปปะจุติสุจิตติจปาหาราโทนมุจิสาสตันจจ พระปุตตานังสพเพวโรชนามักาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหูพัทธะมุปาขมงสมาโยธานิพพทานเตปิคูนังสมถุนังโปจะเทวาปัวีจะเตโชวาโยตธาคมุงปอนาวารุณาเทวาโสโมจายสาสหมีตากุณากายิกาอาคูเทวายาสสินโน สิทิเสสุธากายะแต่เพรนัตแต่วันิโนอที่มันโตชิติมันโตวันนวันโตจะสิโนมโมธรมานาพิกามงคันนางสมิติงวันนางเวนทูจเทวาสหริจะอสมาจัตุเวยมมาจันทาสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรากิตาสุริยสุปนิสาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขตานิปุรากกิตาวา อาคูนันทวะลาหกาวสุนังวัสุโวเศธโทสโคปาคาปุลินทัตโตทัสสิจเสศชาคยาสเพนานาแต้วนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตจะสสินโนโมทรมนาภิกมสงุนังสมิติวะนังท่าคูสาพูเทวาชละมขิสิฆาริวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุภานิพาสิโนวันนาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนสกา สโลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวาเนสิโนตเสเตศสะทาคยาสเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตเจสิโนมทัมมนาภิกมุงพิกมะงสัมมิติงวะหนิงสะมานาหสัมมานามานุสามานุสุตตมะกิทธาปุทโสิกาอาคูอาคูมนปุทโสิกาอทาคูหาโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปาราคาหาปาราคา อาคูเทวายศสินโนทเสตเตศศตากายาตะเพนนาตะวณิโนอิติมโตชิติมโตวนาวมโตยศสินโนมธมนาภิกามุงภิกขนังสมิติมุณังสกายกรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาสกัยยาาปามูข้าอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาระชาปิสกาจายศสินโนทนะยังอาคาปิชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเต ทัสทากายาสัพเพนนะตะวะนิโนอิทิมันโตชติมันโตวะวโตยัสสะสิโนมมะนาภิกขะมุงภนังสิงวนังเคยาุสิตาามาตตะกาจะยัสสะสิโนสัมภิตะการามะเสทาโชตินัมมาจะอาสวะอิมานะลัตติโนอาคอทคปริมิตะะเสเตสสทากยสัพนนตะวะนิโนอิทิมันโตชติมันโตวะวโตยัสสะสิโนมมะนาภิกขะมุงภนังสิง ัตเตตเทวัิกายาตเพรนาตตัวณิโนนามันวเยนอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒาชาติมักขีลังโอคตินนามาสวังทักเขโมขตะลังนาคังจันทังวสิตาติตังสุพรามาปรมตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนางกุมารโอติโซจะโซปะคาสัมปิติงวานังสหัสสะพรมาโรกานัง มะาพรมมาพิธิสติอุปปันโนชิติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสทัสเติอิสราคูปเจกวาสวัตติโนเตสันจามัจโตอาคาหานิโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทวสพมเกมาลาเสนนาอภิกามิปัสสะกันหาสามันที่ยังเอธัคันหาตาปันท๊ะ อาเคณพันธามุตุโวสมันตาปริวาริสามาโวปุจิทะกุจินังอิติตัถธามหาเสโนการหาเสนังอเปสุยิปานินาตลมาหัดจะสร้งกัตวานเพระวังยะธาปาวุสโกเมโกทนายันโตสุวิชโกตะทาโสปจจุทาวติสร้างกุฏโออศยยังวเสทันจะสพังวิญญาจะ วากิตตวานะจักขุมาตะโตวะมันตะยสัทธาสาวกิสัสสเนระเตมาราเสนาภิกันตะเตวิชานาภาติโวเตวิจาอาตัพมกะรุงสุตตวาพุทธศาสนีตรเคหิปะกะมุสังโลมันติอิชยสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชนสุตาติ จุนระชัยยปกรณ์นะโมนะโมมิพุทธเตชสารตนาตยะธรรมมิกาเตชาปสิีปสีเทวานารายปารมีสุราคิติพระม้าใจ ท่าจัจตุโลกาคัมภีร์คากาสมุทาภูตุกังค่าจะสะพพรมะชัยยาปสิทธิภาวันตุชิพยาชัยยาทอรันทอรานีอุทธติอุทธตินาทินาทีชัยยาชัยยาค่ะคนราตนราณีไสมีไร สินาไมรูราชพนนรจชัยาชัยาคัมภีราสมภีนาคินธานาคีปีสาจะพูตันอิมชัยยาชัยยาทุนนิมิตตาโรคีชัยยาชัยยาสิงคีสุนาธานคุมาชัยยาชัยยาวัตรนามคขสาตา ชัยยะชัยยะตังปาตินะมาคขุราคัมทกชัยยะชยคัจตุรังขกุระปุโชงสีหภายะปิยคาทีปาชยชยบรมนะมุขัสยตาติกติตัส อาลีปุนสุทธิภอระดีใจยะชัยะสุขะสุขะทีวิใัยะชัยะทอรณนีสัตยตะเรสทาัยสุชัยะชัยะชัยะทอรานีสามตินสัตย์ชยะชัยะมังคะรัญญาภาวะเคชัยะชัยะวา ชยาเคชายาชายาลัเกษตรสุรโพกติธายิพรหมณทักนาชายาชายาพจะชาติราศาชัยชายาชายาปัทภสาัมชายาชายาอรหันตเจก สาวังชยาชัยยาไมสุโรอาริมเทวาชัยยาชัยยพรหมสุรโคชัยยาชัยยานาโควิรุณนาโกวิรุปัโคจันติมารินโทจะมวนะเจยโยจะปเวโรวะรุโนปิจักขิวายโยจะปชุนหกุมา

ชัยยราโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสะปารจะชัยยกังอิตนาชัยยเตจินะชัยยสุทิภวันตุเตอเตนาโพธเตจนาโหตุเตชัยมังคลังชัยโยพิพุตัสสิ ยัมมารสัจจปาปิมโทปรันทยุอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิทาฉะยะทาตัพพะกัมมะคะนามัยะวินุจายโยปิพุทธัสสีหิมะยัมมารสัจจปาปิมโทปรันทยุอุโคสยัมโพธิมันเตปม ติตาชัยยะตาธาอินทกานามิเยสสโนใจโยปิปุตตสัสีมาโตยัมมาลัสจจะปาปิมตโตปารามเทนุโสยัมโพธิมาปโมทิตาชัยยะตาธาเสวภานามิเยสสโนใจ พีพุทธัสสสิริมตอยัมมานัสัจจปาปิมาโตปาจยทุกขอสยัมโพธิเมปันติตาชัยยตทสูปันนะคะนามัยสีโนชัยพีพุทธัสสสิริมตอยัมมานัสัจจปาปิมาโตปาจยทุกขอสยัมโพธิเมเตปโมธิ जय न कथनं नो जयो पिपुत सीमतो अयं मारस्त च पापि मतो पराशयो उपो रयं पोतिमन्ते प्रमोदिता चयतथा सुखं मघना महे सि मोजयन्तु मूले शकयानं जिवता एवं जयो हो हिजया सुझया मांध्रा अपराजित्त पन्लां जेशी से बता विपोकार अपिसे के साप्पुताना अखाप्त्तो अमोधति सुना कत्तां สุภาภาตังตมุติตังสุขโนสุโมตโตจะสุยิตังความมัจาลิกะปัถากินังกายกรรมังว่าจ่ากรรมังปทากีนังปัถากินังมนกกรรมังปนิธิเตปัถากินังปัถากินังนิกขตวานรพันตัดเทปทา

ชินาสาสนังยากจิปัตนาเตสังสะเพโปเลนตุมโนระทับยุตกาลีปรวัตสังตุวัตสังสาวรากาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพ์กายสุขังกิตติกิตตสุขังอรหันตุจะท้อรหัง